ทางพระพุทธศาสนานั้น ถ้าขาดคุณธรรมคือกำลังห้าประการ คือหนึ่ง ศรัทธาพลัง ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์และหลายท่าน ที่ได้มีส่วนร่วม ในการสร้างอาคารหลังนี้ ต่างมีศรัทธาในพระศาสนา มีศรัทธาใน ความเป็นอยู่ของพระเณรได้ช่วยกันเสียสละแรงทรัพย์แรงสติปัญญาช่วยการสร้างอาคารหลังนี้ใช้งบประมาณ แปด ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นจำนวนมากพอสมควรสำหรับในถิ่นชนบท ก็เป็นเครื่องชี้วัดว่า ผู้ที่ดำเนินการก่อสร้างคณะศรัทธาทุกท่าน ต่างมีศรัทธาอย่างแท้จริงในพระศาสนา ประการที่สองก็คือ มีวิริยะพลัง การที่จะจัดการศึกษาให้ดีให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ควบคู่ไปกับการศึกษาพระธรรมวินัยคือแผนกธรรมแผนกบาลี ควบกันเป็นนั้น ค่อนข้างยาก แต่ก็มีหลายโรงเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนทางโลกทางธรรมควบคู่กันไป สามเณรบางรูปจบปริญญาธรรมหกประโยคพร้อมกับวุฒิม หก สามเณรบางรูปจบวุฒิม หกพร้อมกับ ปริญญาเอกคือได้ประโยคกทเจ็ดกทแปดกทเก้าก็มี ซึ่งมีให้เห็นหลายโรงเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ เรียกว่าควบคู่ไปด้วยกัน สังเกตได้ว่า